หุบผาแห่งคำสาป ตอนที่6พรานเฒ่านำทาง จากชุดนวนิยายอาถรรพ์กลางดงลึก ชุดสาบสมิง โดย บุหลันรันตี พวกเขายืนรอ จนกระทั่งพรานก้านกับพรานหนูพร้อมคนของเขามาถึง ผู้พันอุดรรีบเอ่ยทักทายก่อน
อ้าวสวัสดีท่านพ่อพันใหญ่ทั้งสอง เป็นยังไงกันบ้างเนี่ย สบายดีนะ อู้สวัสดีผู้พัน เราสองคนก็สบายดี ลำบากมั่งตามเรื่องตามราวของคนอยู่ป่า ผู้พันคงสบายดีสินะ
พรานก้านเอ่ยตอบ ก็เหมือนนายพรานนั่นแหละ สบายมั่งลำบากมั่งไปตามวัย ผู้พันตอบ พรานก้านกับพรานหนูยกมือไหว้ผู้พันอุดรด้วยความนับถือและคุ้นเคย จากนั้นจึงรับไหว้และเอ่ยทักทายทุกๆคน เพราะรู้จักกันมาก่อนแล้ว ก่อนที่พรานก้านจะหันไปทางตากะลาเจ้าของบ้าน ตากะลามีสีหน้าเคร่งเครียดมากยิ่งขึ้น ทั้งที่ก่อนหน้าเพิ่งจะยิ้มออกเมื่อได้พบเจอพรานใหญ่ทั้งสอง ก่อนจะบุ้ยหน้าไปทางผู้พันอุดร
นายทหารกับคณะต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน มีอะไรหรือผู้พัน บอกมาเลยอย่าได้เกรงใจ
พรานหนูหันไปหาผู้พัน ที่ยืนนิ่งขมวดคิ้วด้วยความกังวล
ขอบใจพ่อพรานมากนะที่อุตส่าห์เป็นธุระให้
ผู้พันเอ่ยอย่างระมัดระวัง
คือว่าเรามีเรื่องสำคัญ ที่จะต้องรบกวนพ่อพรานทั้งสองให้ช่วยหน่อย เรื่องอะไรเหรอ
พรานก้านขมวดคิ้วอย่างสงสัย
เราต้องการคนนำทาง
พันตรีอุดรบอกสั้นๆ
ไปไหนล่ะผู้พัน ไปป่าหิมพานต์ด้วยสะอโนดาต เราสองคนกลับไปทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมท่านหนู
พรานก้านกล่าวอย่างอารมณ์ดี ผู้พันอุดรเหลือบตามองกะลาคล้ายลังเลก่อนตัดสินใจต่อไปตามจริง
ไปตามหาคนหลงป่า ฮะ ว่าไงนะผู้พัน ใครกันน่ะหลงป่า
ตะไนยันยงเจ้าพ่อปี และมุกกะปอ ผู้พันอุดรตอบเสียงแผ่ว
พวกเขาหลงป่าไปร่วมเดือนแล้ว
พอได้ยินคำตอบพรานก้านกับพรานหนูถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปเคร่งขรึม ระคนกังวลขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด พรานหนูหันไปทางตะกะลาที่นั่งนิ่งอยู่บนไม้ยาวใต้ต้นมะม่วงถัดไปก่อนถาม
เจ้าพ่อปีลูกชายพ่อเฒ่าก็หายตัวไปพร้อมกันอย่างนั้นหรือ ใช่
ตะกะลาพยักหน้า
เป็นไปได้ยังไง
พรานหนูส่ายหน้าเหมือนไม่เชื่อ
ไอ้หมอนี่มันเชี่ยวชาญชำนาญป่าพอๆกับหมาล่าเนื้อ ยิ่งมีไอ้มุกกระปอไปด้วยก็ยิ่งไม่น่าหลง ประหลาดจริงเชียว ก็นั่นนะสิ ไอ้มุกกระปอนี่ก็ลูกป่าเต็มตัว เหนือจรดใต้ตะวันออกจดตะวันตก มันเที่ยวไปทั่ว ข้าเองก็เคยอาศัยมันนำทางในบางครั้งเสียด้วยซ้ำ ดูยังไงมันก็ไม่น่าจะหลง น่าจะมีสาเหตุอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแน่นอน ถ้าเดินหลงป่าธรรมดานะไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาด
พรานก้านยกมือเกาคางอย่างครุ่นคิด
พวกเขาหายไปเกือบเดือนแล้วค่ะ
พลอยเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าเศร้า
อะ เกือบเดือนเชียวหรือ
พรานก้านถึงกับถอนหายใจ
ทำไมถึงปล่อยปละละเลยให้มันเนิ่นนานอย่างเนี้ย โอ้
พลอยอึดอัดไม่รู้จะตอบยังไง สุชาติจึงได้ชิงตอบแทน
พวกเราคิดว่าไม่น่ามีปัญหา อาทิตย์กว่าๆก็คงหาทางกลับกันได้ ก็เลยไม่ได้บอกใคร พวกเราผิดเอง คืบก็ป่าซอกก็ป่าไว้ใจอะไรไม่ได้ทั้งนั้นในป่านั่นนะ
พรานก้านถอนหายใจ
ไม่มีข่าวคราวบ้างเลยหรือ พวกชาวบ้านมีใครพบเห็นพวกเขาบ้างไหม พวกเที่ยวป่าหรือพวกหมู่บ้านอื่น เคยมีใครได้เบาะแสอะไรหรือเปล่า
ตากะลาส่ายหน้า
ข่าวคราวไม่มีเลย ทุกอย่างเงียบเชียบราวกับหายเข้าไปในป่าที่ต้องคำสาป
พรานก้านกับพรานหนูได้แต่มองตากันไปมาอย่างวิตกก่อนพรานก้านจะเอ่ยขึ้น
เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงกัน ใครที่อยู่ในเหตุการณ์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
สุรินทร์กับดำรงและสุชาติ จึงผลัดกันเล่าเรื่องทั้งหมดให้สองพรานและทุกคนในที่นั้นได้ฟังอย่างละเอียด โดยไม่ลืมที่จะปกปิดเรื่องจอพ่อปีถูกเสือกัดตายตามที่ตกลงกันไว้ เพราะเกรงว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ อาจจะทำให้การตามหาคนที่เหลือมีปัญหาขึ้นเป็นได้ ทุกคนรู้ดี ว่าได้กระทำในสิ่งที่ผิดมหันต์โดยไม่บอกกล่าวความจริงให้กับครอบครัวตะกลารับรู้ แต่พวกเขาก็สัญญาด้วยสัจจะของลูกผู้ชาย ว่าจะทำให้ดีที่สุดหลังจากติดตามตัวทุกคนกลับมาได้แล้ว พอเล่าจบพรานก้านกับพรานหนูถึงกับนั่งนิ่งไปชั่วขณะ ทั้งสองยกมือเกาคางอย่างครุ่นคิดเหมือนนัดกันไว้ พรานก้านมวนยาจุดสูบพ่นควันขโมง พรานหนูก็ถอนหายใจลึกอย่างอึดอัดก่อนจะกล่าวขึ้นว่า
พวกเขาอาจจะหลงเข้าไปในหุบผาแห่งคำสาป ตามที่ตากลาว่าก็เป็นได้ที่นั่นมีแต่ความลึกลับดำมืดที่มิอาจจะไขปริศนาได้ง่ายๆ
มันคืออะไรหรอคะ หุบผาแห่งคำสาป
ควันหน้าตาเหลือหลา พรานหนูถอนหายใจเฮือกอีกครั้งก่อนเอ่ย
ตามที่ได้เล่ามานั้น ข้าแค่สงสัยว่าพวกเขาอาจจะพลัดหลงเข้าไปในหุบเขาใหญ่แห่งหนึ่งกลางป่าลึก ซึ่งในที่นั้นก็มีความลึกลับบางอย่างที่ไม่อาจพิสูจน์ได้ ข้าสองคนเคยพบเจอชาวป่ากลุ่มหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้ว พวกเขาแปลกไปจากชาวป่าทั่วๆไป พวกเขาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสะอาด มีกลิ่นหอมของดอกไม้กรุ่นคลายตลอดเวลา พวกเขาพักกับเราคืนหนึ่ง ไม่กินเนื้อสัตว์ กินแต่ผักหญ้าและก็ใบไม้ผลไม้ พูดจาไพเราะ ยิ้มแย้มตลอดเวลา ท่าทางเป็นคนจิตใจดี ทั้งผู้ชายผู้หญิง สะอาดสะอ้านไปหมด พอรุ่งเช้าพวกเขาก็จากไป ข้าสองคนแอบสะกดรอยตามด้วยความสงสัย แต่ดูเหมือนพวกเขาจะรู้ตัว พอถึงหุบเขาแห่งหนึ่ง พวกเขาก็พรางรอยจนเราหาไม่เจอ ก่อนจะหายไปในที่แห่งหนึ่งอย่างไร้ร่องรอย พยายามค้นหาจนแทบพลิกแผ่นดินก็ไม่พบ ซึ่งก็ไม่น่าเป็นไปได้ พวกข้าตามพวกเขาไปติดๆชนิดไม่คลาดสายตา แต่จู่ๆพอลับตาแค่ไม่อึดใจ พวกเขาก็หายไป โดยที่ไม่สามารถบอกได้ว่าหายไปทางไหน แปลกเหลือเกิน ทุกวันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน และก็ไม่เคยเจอพวกเขาอีกเลย ข้าน่ะจึงสงสัยว่าหุบเขาแห่งนั้น น่าจะเป็นหุบเขาแห่งคำสาป ที่ใครก็ตามถ้าหากพลัดหลงเข้าไป อาจจะไม่มีโอกาสกลับมาอีกก็ได้
คุณพระช่วย หุบเขานั่นอยู่ที่ไหน
พลอยใจหายวาบ รีบซักอย่างร้อนรน พรานก้านครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบ
ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือจากหมู่บ้านหนองต้นไทร เดินเท้าไปก็ตกราวๆ1 สัปดาห์เต็ม จากนั้นจะมีหน้าผาสีแดงขนาดใหญ่สูงตระหง่าน เราต้องปีนหน้าผานั้นลงไป จึงจะเข้าไปในหุบผานั้นได้ ซึ่งอันตรายมากพอสมควร ถ้าพลาดก็หมายถึงชีวิตกันละ
มันเป็นทิศทางเดียวกับที่พวกเขาไป ดำรงเอ่ยเบาๆ
พาพวกเราไปที่นั่นได้ไหมคะลุงพาน
พลอยเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว
หน้าที่แห่งนั้นมีแต่ความตาย
พรานก้านกล่าวด้วยเสียงเยือก
พลอยไม่กลัว ขอแค่เพียงช่วยพวกเขาออกมาได้เท่านั้น
เธอว่าด้วยน้ำเสียงจริงจัง
ไม่มีใครรู้แน่ว่าพวกเขาไปที่นั่นหรือเปล่า
พรานก้านว่า
ต้องไปให้ถึงจุดที่พวกเขาหายตัวไปเสียก่อน ถึงจะบอกได้ ว่าจะทำอย่างไรต่อไป
พวกเขาจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ขวัญเอ่ยขึ้นด้วยความเป็นห่วง พลอยดึงมือเพื่อนสาวมาบีบไว้แน่นเพื่อปลอบใจ
พวกเขาจะต้องปลอดภัยกันทุกคน
เธอกล่าวด้วยความเชื่อมั่น พรานก้านหันไปทางผู้พันอุดรแล้วก็เอ่ยขึ้นว่า
ผู้พันวางแผนไว้ยังไง เราจะไม่มีแผนอะไรเลย แต่ทุกคนก็ตั้งใจจะออกตามหาพวกเขา
พันตรีอุดรกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง
ไม่ว่าจะลำบากยากเย็นสักเพียงใด หรืออันตรายร้ายแรงแค่ไหน เราก็จะไม่ล้มเลิกความตั้งใจ จนกว่าจะตามหาพวกเขาพบ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะตามคนที่หายไปกลางป่าลึกเช่นนี้ อีกอย่างเวลาก็ผ่านไปร่วมเดือนแล้วด้วย ร่องรอยต่างๆที่สำคัญก็คงไม่หลงเหลืออีกแล้ว แต่ติดตามแต่เนิ่นๆก็พอมีทาง เห็นจะมีก็เพียงพรานหนูกับพรานการเท่านั้นที่จะช่วยพวกเราได้
ผู้พันอุดรว่าพลางเจ้าหน้าสองพรานนิ่ง แต่กลาจึงได้กล่าวขึ้นอีกคน
ข้าส่งคนไปตามนายพรานทั้งสองมาที่เนี่ยก็เพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะ เรื่องนำทางน่ะไม่มีปัญหา ข้าสองคนน่ะมีเวลาเหลือเฟืออยู่แล้ว แต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่น่ะ ข้ายังรับปากไม่ได้หรอก
พรานหนูว่า
แค่ตกลงนำทางให้พวกเราก็นับว่าเป็นพระคุณแล้วละ
ผู้พันอุดรกล่าวจากหัวใจ
จะได้กล่าวเช่นนั้นสิผู้พัน
พรานก้านยกมือห้าม
เราต่างก็เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก่อน ผู้พันเองก็เคยร่วมทางกลางไพรกันหลายครั้ง นุพลอยก็เคยเข้าป่าเข้าดงกันมา ยันโยงกับตาในไม่ต้องพูดถึง แทบจะกินจะนอนอยู่กับข้าเป็นแรมเดือนก็ว่าได้ ไอ้จอพ่อปีกับไอ้มุกกะปอนั่นก็เหมือนกันเหมือนลูกเหมือนหลาน ยังไงเสีย ถึงผู้พันไม่เอ่ยปาก ถ้าข้าสองคนรู้ข่าว ก็จะออกตามหาเหมือนกัน
ขอบพระคุณลุงพานทั้งสองคนมากๆเลยนะจ๊ะ
พลอยยกมือไหว้ด้วยความยินดี ขวัญก็ทำตามแต่ไม่ได้เอ่ยคำใดๆ
ข้าสองคนน่ะเต็มใจ หนูพลอยเหลือกังวลได้
พรานก้านหันมากล่าวพร้อมกับยิ้มให้ แต่กลาจึงเอ่ยขึ้นด้วยความดีใจอีกคน
เอาละเอาละ รู้เรื่องราวกันแล้วจะมัวยืนคุยกันอยู่ทำไมให้เมื่อยแข้งเมื่อยขา ขึ้นไปหารือกันบนเรือนเถอะ จะได้กินข้าวกินปลาด้วยกัน เที่ยงกว่าแล้วคงจะหิวกันแย่ ป้าพาขึ้นบ้านกัน ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ
พระหนูเอ่ยยิ้มยิ้ม แล้วทั้งหมดทยอยกันขึ้นไปบนเรือน ลูกน้องพรานหนูกับพรานก้าน และลูกๆตากะลาเสียงขมด้วยความคุ้นเคย เล่นเอานิกรกับสุวิทย์ที่ยังหลับอุตุอยู่สะดุ้งตื่น รีบถลันลุกขึ้นนั่งด้วยอาการงุนงงหน้าตาเหลือหลา พอเห็นผู้คนมาเต็มบ้านเต็มเรือน ถึงกับอ้าปากหวอเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น สุรินทร์รีบเดินเข้ามาบอกให้ทั้งสองไปล้างหน้าล้างตาเสียก่อน จะได้กินข้าวกินปลาพร้อมๆกัน สุวิทย์ก็ยังโมขี้ตาถามขึ้นด้วยความสงสัย
โอ้ยอะไรก็ เรียกพวกนี้มาจากไหนเนี่ยไม่เยอะแยะอย่างนี้เนี่ย พรานก้านกับพรานหนูกับคนของแกน่ะ คุณหน้าคุณตากันทั้งนั้น ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนหรอก
สุรินทร์ตอบ
นี่พรานก้านกับพรานหนูมาถึงแล้วหรือ นึกว่าจะไม่มาซะอีก
นิกรเอ่ยอย่างไม่แน่ใจ
มาแล้ว มาได้สักครู่ใหญ่ๆแล้ว พอคนของตากลาไปส่งข่าวว่าผู้พันกับพวกเราต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาก็รีบมาทันที
สุรินทร์ตอบอย่างเสียไม่ได้
ต้องไปคารวะสักหน่อยแล้ว
นิกรว่าพลางก็มองหา ก็เห็นสองพรานใหญ่นั่งสนทนาอยู่กับพันตีอุดรและตากลาที่กลางห้องโถง จึงได้เร่เข้าไปหาทันที สุรินทร์พูดตามหลังไปว่า
แกสองคนน่ะควรจะไปล้างหน้าล้างตาเสียก่อนจะดีกว่าไหม เรียบร้อยแล้วก็ค่อยไปหานายพรานเขา
สุรินทร์พูดตามหลังไป แต่สองคนนั้นไม่ฟังเสียง รีบตรงไปหาสองพรานทันที พอไปถึงก็รีบเอ่ยทักทายตีสนิทเพราะเคยเจอกันมาบ้างแล้ว
สวัสดีนายพรานใหญ่ จำข้าสองคนได้ไหม สวัสดี
พรานก้านเอ่ยตอบพลางจ้องมองทั้งสองด้วยสายตาสงสัย
ใครเดินเนี่ย ข้าเป็นเพื่อนรักของตาในกับยายงยังไง เคยมาเที่ยวป่ากับนายพรานสองสามครั้งแล้ว
นิกรตอบ
เป็นเพื่อนตาในกับยายงอย่างนั้นหรือ
พรานก้านทวนคำพรานก็นิ่งนึก อึดใจหนึ่งก็จึงยิ้มออกมา
โอ้จำได้คลับคล้ายคลับคลาละ ใช่คนเที่ยวแต่กินแล้วก็นอนนั่นไหม
พรานหนูก็เอ่ยแทรกขึ้นมาอีกคน
โอ้ยสองคนนี่ที่เมาตั้งแต่วันแรกจนวันกลับนั่นเอง นี่ข้าจำได้แล้วข้าจำได้แล้ว
ดำรงนั่งอยู่ใกล้ๆก็ถึงกับหัวเราะออกมา ก่อนจะแกล้งเอ่ยขึ้นว่า
ไม่ผิดคนแล้วหรอกครับลุงพราน ถูกเพลงเลย แหมจำแม่นจริงๆเลยครับ
นิกรกับสวิตก็เหลือบไปมองดำรงด้วยสายตาที่ไม่พอใจก่อนที่จะรีบขอตัว
ข้าไปล้างหน้าล้างตาก่อนดีกว่า เผลองีบไปหน่อย รีบๆหน่อยนะ อาหารยกมารอแล้วด้วย แต่เดี๋ยวจะเย็นชืดเสียหมด
ตะกลาว่าตามหลัง ทั้งหมดกินอาหารพร้อมกัน ตะกลาบอกให้เมียกับลูกๆจัดสำรับเป็น3 วง ทุกคนต่างกุลีกุจอลุกไปช่วยกันคนละไม้คนละมือ สำหรับผู้พันอุดรพรานก้านพรานหนูพลอยขวัญและตัวแกวงหนึ่ง สุชาติสุรินทร์ดำรงสุวิทย์และนิกรอีกวงหนึ่ง ส่วนอีกวงก็ให้กับลูกน้องที่ติดตามสองพรานมาด้วยนั้นจำนวน6 คน ซึ่งอาหารได้เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วอย่างเพียงพอ เพราะแน่ใจว่าสองพรานจะต้องมาอย่างแน่นอน และหลังจากอาหารมื้อเที่ยงผ่านไป จึงได้หารือกันอีกครั้งเพื่อหาข้อสรุปในการเดินทาง
เราจะเริ่มต้นกันยังไงดี
พรานก้านเริ่มก่อนขณะมวนยาจุดสูบ ผู้พันอุดรหันไปหาสุรินทร์สุชาติและดำรงเชิงหารือ
ว่ายังไงพวกเรา
ดำรงเป็นคนตอบ
ผมว่าควรไปที่เริ่มต้นที่จุดพักแรมที่เราตั้งแคมป์กันก่อนดีกว่า ซึ่งเข้าใกล้จุดสุดท้าย ที่ยันยงกับตะไนหายตัวไปพร้อมเจ้าพ่อปีและมุกกะปอมากที่สุด ตรงนั้นน่าจะชี้เบาะแสอะไรๆได้ดีกว่า เราจะเริ่มต้นเดินเท้า ค้นหาจากแคมป์เป็นจุดแรก ส่วนรถยนต์ก็ต้องจอดทิ้งไว้ที่แคมป์
สุรินทร์กล่าวอย่างระมัดระวังอีกคน ผู้พันอุดรก็มีสีหน้ายุ่งยากก่อนจะกล่าว
หรือไม่ก็เริ่มเดินเท้าจากที่นี่เลย ส่วนรถก็ฝากไว้กับบ้านตากาลาจะได้มีคนคอยดูแล
สุวิทย์กับนิกรก็รีบโวยวายทันที
ไม่ได้หรอกครับผู้พัน จากที่นี่ไปที่จุดพวกเราตั้งแคมป์ก็ยังอีกไกล ถ้าเดินก็เสียเวลาเกือบ3 วันเชียวนะ เอารถไปดีกว่ามั้งผมว่านะ แค่ครึ่งวันก็น่าจะถึง จากนั้นก็ค่อยเดินเท้ากันต่อ จะช่วยย่นระยะทางอีกไม่ใช่น้อยผู้พัน
ขี้เกียจเดินเหรอไม่ว่า
พลอยแกล้งพูดประชด
ไม่เอานะพลอย
ขวัญร้องห้าม พลอยจึงเบ้ปากอย่างขัดใจ พรานก้านอมยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นอาการของพลอยก่อนจะหันไปหาดำรง
จุดตั้งแคมป์นั้นอยู่ที่ไหน อยู่ที่ห้วยน้ำขาวปากทางเข้าบึงรางนะครับ
ดำรงตอบ
ไกลไม่ใช่เล่นเหมือนกัน
พรานหนูโคลงศีรษะไปมาช้า
ๆคงต้องเอารถไปแล้วล่ะ จากนั้นจึงค่อยเดินเท้าต่อเพื่อค้นหาพวกเขา เราต้องการพวกลูกหาบเพื่อช่วยแบกหามสัมภาระนะ ก็คงต้องรบกวนพรานหนูกับพรานก้านอีกแล้ว
พันตรีอุดรกล่าวอย่างเกรงใจ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง คนของข้าน่ะพร้อมอยู่แล้ว
พรานหนูบอก
เจ้าพ่อปีกับมุกกะปอก็เหมือนลูกเหมือนหลาน ผู้พันยังได้เกรงใจ มีอะไรให้ช่วยก็บอกมาเถอะ
พรานก้านยืนยันอีกคน
เรายินดีจ่ายค่าตอบแทนให้กับทุกคน
ผู้พันบอก
ก็แล้วแต่ผู้พันเถอะ ส่วนข้าสองคนผู้พันไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องค่าจ้างค่าแรง ข้าสองคนเต็มใจช่วยผู้พัน
พระหนูว่า
ไม่ได้หรอกค่ะลุงพาน ลุงพานก็ต้องเสียเวลาไปกับพวกเราด้วย เพราะฉะนั้นค่าแรงก็ต้องได้
พลอยกล่าวแทรกขึ้น
นั่นสิคะคุณลุง คุณลุงทำงานให้เรา ก็ต้องได้ค่าตอบแทนด้วยสิคะ
ขวัญว่าอีกคน พรานก้านหันไปสบตาพรานหนูพลางหัวเราะในลำคอก่อนจะเอ่ยตัดบทขึ้นว่า
เงินทองมีความสำคัญต่อทุกๆคนก็จริง แต่ในบางครั้งเงินทองก็ไม่มีความหมาย น้ำใจกลับมีค่ามากกว่าเงินทองหลายเท่านัก
คนในป่าต่างมีน้ำใจกันเช่นนี้กันทุกคนเสมอ
พลอยกล่าวขึ้นพร้อมกับยิ้ม
นี่ก็บ่ายแล้ว เราเตรียมจัดของเพื่อจะได้ออกเดินทางกันดีกว่า
ผู้พันว่า พรานหนูกับพรานก้านก็ปรึกษากันครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวกับผู้พันอุดร
เอาอย่างนี้ ข้าวของเสบียงกลางที่จะใช้สำหรับเดินทางผู้พันก็เตรียมไปให้พร้อม กะว่าพอกินพอใช้สัก1 เดือนก็แล้วกัน อ๋อผมเตรียมมาจากบ้านแล้วล่ะ ผู้พันตอบ ขาดก็แต่ข้าวสารเท่านั้นนะที่มีมาเพียงกระสอบเดียว
ผู้พันตอบ
เจ้าพ่อโต มันให้คนไปแบ่งจากชาวบ้านมาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเช้ามันก็ตามเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
ตะกะลาว่า
โอ้ยดีเลยขอบใจมากนะตะกะลา
พันตรีอุดรหันไปยิ้มขอบคุณ
เรื่องเล็กน้อยนา ทั้งหมดที่จะไปมีกี่คน
พรานก้านถามจริงจัง พลอยก็เริ่มนับ
คันแรกมีคุณพ่อมีสุชาติ มีพลอยแล้วก็ยายขวัญ4 คน ส่วนคันที่2มีสุรินทร์กับดำรง เป็น6 คน คันสุดท้ายมีสุวิทย์กับนิกร รวมทั้งหมดเป็น8 คนค่ะ แล้วทางลุงพันธ์ล่ะคะ มากันทั้งหมดกี่คน
ข้าด้วยอีกคนเป็น17ข้าจะไปด้วย
เจ้าพ่อโตพูดเสียงดังได้ยินกันทั่ว
ข้าจะไปตามหาเจ้าพ่อปีพี่ชายข้า
ตะกะลากับเมียของแกถึงกับนั่งนิ่งพูดอะไรไม่ออก เจ้าพ่อปีก็หายไปในป่าคนหนึ่งแล้ว นี่เจ้าพ่อโตก็กำลังจะเข้าป่าไปอีกคน แกมีลูกชายเพียง2 คนเท่านั้น จึงได้รู้สึกสับสน เป็นห่วงเจ้าพ่อปีก็เป็นห่วง เป็นห่วงเจ้าพ่อโตก็ห่วง ครั้นจะออกปากห้ามก็คงจะไม่สำเร็จ เพราะถ้าหากว่าเจ้าพ่อโตตัดสินใจแล้วก็ไม่อาจจะเปลี่ยนใจมันได้เลย จึงได้แต่กล่าวเตือนไปว่า
นี่เจ้ายังเด็กเกินไปนะเจ้าพ่อโต ข้าโตแล้ว
เด็กหนุ่มเถียง
เจ้ายังต้องเรียนรู้เรื่องราวในป่า และการใช้ชีวิตในป่าอีกมาก
บิดากล่าวต่อ
ข้าเป็นลูกป่าข้าเกิดกับป่า ป่าจะเป็นเสมือนบ้านของข้าเหมือนที่บ้านหลังเนี้ย พ่อจะได้ห้ามข้าเลย นี่เจ้าไม่ห่วงข้าหรือเจ้าพัดโถ
มารดาเอ่ยเสียงสั่นดวงหน้าเศร้า
แต่พี่เจ้าพ่อปีหายไปทั้งคนใจข้านิ่งดูดายได้อย่างไร ข้าเป็นห่วงพี่ข้าอยู่นะ ก็แล้วแต่เจ้าเถอะ
นางว่าก่อนจะผลุนพลันลุกเข้าครัว ไปอยู่กับลูกสาวอีกคนเงียบๆผู้พันอุดรรู้สึกไม่ดีนัก เพราะคาดไม่ถึงว่าเจ้าพ่อโตจะตัดสินใจร่วมทางไปด้วย ครั้นจะพูดความจริงตอนนี้ก็สายเกินไป จึงได้เอ่ยกับตากลาขึ้นว่า
เอาเถอะเอาเถอะ ยังมีเวลาอีกเล็กน้อย ข้าจะลองพูดกับเขาดู เผื่อเขาจะเปลี่ยนใจ ลองถ้ามันตัดสินใจแล้วคงจะเปลี่ยนยาก ข้ารู้นิสัยมันดี
ตากลาบอกพลางสายหน้าช้า
พวกเราทุกคนจะช่วยกันดูแลเขาเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ๆพลอยเอ่ยด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก สุรินเอ่ยขึ้นอีกคน
เอาเถอะครับลุง อย่าได้ห่วงเลย เราสัญญา ว่าจะดูแลเจ้าพ่อโตเป็นอย่างดีครับ
แต่กลายืนนิ่งครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเบาๆ
ฝากดูแลมันด้วยนะ มันยังเด็กอยู่
พรานหนูพรานก้าน ขยับลุกพร้อมกล่าวขึ้น
เอาละ เป็นอันตกลงตามนี้นะ เราจะเริ่มเดินเท้าตั้งแต่ริมห้วยน้ำขาวปากทางเข้าบึงร้าง ในวันพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยง พวกข้าจะล่วงหน้าไปก่อน ส่วนพวกท่านหลังจากเสร็จธุระแล้วก็รีบตามไปให้เร็วที่สุด พวกพรานหนูพรานก้านจะไปยังไง
นิกรถามอย่างสงสัย
ข้าก็จะเดินไปนะสิ
พรานหนูตอบ
แล้วเมื่อไหร่จะถึงเล่า
นิกรว่า
ขนาดไปรถก็ยังใช้เวลาเป็นวัน ผมว่าพรานหนูกับพรานก้าน นั่งรถไปกับพวกเราดีกว่า พวกลูกหาบก็ให้เดินไปจะได้ถึงพร้อมๆกันไง
สองพรานก็หัวเราะก่อนที่พรานหนูจะตอบ
ข้าจะไปพร้อมคนของข้า ลองดูซิว่าเดินไปกับนั่งรถไป ใครจะถึงก่อนกัน พนันกันไหมเรา
ก่อนจบทั้งสองก็โบกมือให้สัญญาณกับลูกหาบ ก่อนที่จะออกเดินทาง
ข้าสองคนไปก่อนละ เจอกันที่จุดนัดหมายพรุ่งนี้เที่ยง เดี๋ยวเราจะรีบตามหลังไป หลังจากที่ทุกอย่างมันเรียบร้อย
พันตรีอุดรกล่าวตามหลัง ก่อนที่จะหันมาบอกกับทุกคน
เอาพวกเรา ช่วยกันขนของขึ้นรถจะได้ออกเดินทางกัน
ทุกคนต่างกุลีกุจอขนข้าวของเสบียงกรัง ที่จัดเตรียมไว้กลับขึ้นรถอีกครั้ง พวกเขาใช้เวลาไปร่วมครึ่งชั่วโมงจึงจัดการทุกอย่างเสร็จสิ้น ตะกลากล่าวอวยพรทุกคนก่อนที่จะออกเดินทาง
ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยปกป้องคุ้มครอง ขอให้ปลอดภัยจากสัตว์ร้ายมีเขี้ยวมีเล็บมีงามีพิษ ขอให้ประสบความสำเร็จ ในความตั้งใจ และพาทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัยได้ในเร็ววัน นะ
ผู้พันอุดรก็กล่าวแทนทุกๆคน
ผมขอสัญญา ว่าจะพาทุกๆคนกลับมาอย่างปลอดภัย ฝากเจ้าพ่อโตมันด้วยนะนายทหาร
ตะกลาพูดเสียงเครือ พันตรีอุดรพยักหน้า
อย่าได้ห่วงเลย ลูกชายตะกลาก็เหมือนลูกชายผม เดินทางปลอดภัยนะ
ตะกลากล่าวพลางโบกไม้โบกมือช้าๆ
เอา แล้วนี่เจ้าพ่อโตมันไปไหนเสียล่ะ หรือว่าเปลี่ยนใจไม่ไปแล้ว
ผู้พันอุดรกล่าวพลางก็มองหาไปรอบๆ
มันไปพร้อมกับพรานหนูพรานก้านแล้ว ห้ามก็ไม่ฟังไอ้ลูกคนเนี้ย
ตะกลากล่าวเสียงแผ่วแล้วก็ถอนใจ พลางเหลือบมองขึ้นไปบนเรือน ซึ่งมีข้าวแก่นั้นก็นั่งพิงโคนต้นเสาจ้องมองลงมาอย่างเงียบๆบุตรสาวอีกสองคนซึ่งมีอาการซึมเศร้าไม่ต่างกันก็นั่งอยู่ใกล้ๆ ดำรงเห็นแล้วอดหดหูใจไม่ได้ จึงได้กล่าวปลอบ
พวกเราจะช่วยกันดูแลเจ้าพ่อโต มันก็เหมือนน้องชายของพวกเราคนหนึ่งเช่นกัน ลุงกะลาอย่าได้ห่วงเลย ฝากมันด้วยนะ
ตะกลากล่าวเสียงเครือขึ้นมาอีกครั้ง คล้ายกับว่าบุตรชายคนนี้เป็นคนเดียว ที่จะได้ฝากผีฝากไข้ในบั้นปลายของชีวิต
ไปก่อนทุกๆคน
ผู้พันอุดรโบกมือให้กับคนบนเรือน พร้อมกับโอบกอดตะกลาด้วยความนับถือในกันและกัน ในบ่ายของวันนั้น รถจี๊ปแลนด์ทั้ง3คันก็ได้เคลื่อนตามกันไปบนเส้นทางกันดารหลังหมู่บ้านต้นไทรด้วยความเร่งรีบ จุดหมายปลายทางนั้นอยู่ที่ริมห้วยน้ำขาว ปากทางเข้าบึงร้างกลางดงลึก เป็นยังไงกันบ้างครับกำลังสนุกกันเลยทีเดียวครับ เอาไว้ติดตามรับฟังในตอนต่อไปในคลิปหน้าครับ ปักหมุดก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังกันมาตลอด ก็อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ